ช่อน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เป็น EP 2 แล้วนะฮะ ที่ผมได้ออกมาลุยเดี่ยวกับหมายข้างทาง แล้วก็จะให้ปลาให้เขาไปทำอาหารเปิดบวชนะฮะ ผมจะใช้เหยื่อเขียด KN ตัวนี้ เราไปลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัวนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปเราไปติดตามชมนะครับ ไม่ได้ถ่ายอีกแล้ว ผมไม่ได้ถ่ายมันก็เสือกเกณฑ์นะฮะไซส์สวยนะฮะกระสง โอเคแต้มแรกจัดไปครับเขียด KN ตัวที่สองดงผสม โดนแล้ว โดนแล้ว ช่อน ตัวที่สามช่อนนะ